สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูจีนะคะ คุณครูขจีจิตสมมาศ คุณครูสอนวิชาทัศนศิลป์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการขูดสีด้วยเทคนิคสีไม้และสีชอล์กน้ำมัน บางคนอาจจะไม่เคยเลย ไม่รู้จักเลยว่าเอ๊ะสีชอล์กเป็นอย่างไร บางคนอาจจะมีความรู้มาบ้างว่า การขูดสีเป็นอย่างไร อ่า บางคนก็เคยทำมาแล้วว่า เอ๊ะ การขูดสีด้วยเทคนิคสีไม้กับสีชอล์กน้ำมันเนี่ย เคยทำมาแล้ว อ่า ทีนี้คนที่เคยกับคนไม่เคย หรือคนรู้มาบ้าง วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เรามาดูคลิป การทำขูดสีด้วยเทคนิคสีไม้และสีชอล์กน้ำมันไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเรียนกันเลยจ้า ไป
กระดาษร้อยปอนด์ค่ะ มีดินสอค่ะ มียางลบค่ะ มีสีไม้ค่ะ มีที่ปัดสีค่ะ มีทิชชู่ค่ะ มีสีชอล์กค่ะ มีที่ขูดสีค่ะ
มาเริ่มกันเลยค่ะนักเรียน ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนการร่างภาพ ขั้นตอนร่างภาพก็คือให้นักเรียนร่างภาพที่นักเรียนออกแบบไว้นะคะ โดยจัดองค์ประกอบของภาพให้เกิดความสวยงามนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะนักเรียน การระบายสีจุดเด่นของภาพนะคะ เราจะใช้สีไม้นะคะ นักเรียน สีไม้ที่เราเตรียมไว้ตามสีของจุดเด่นนั้นๆเลยนะคะ ระบายให้สวยงามนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ตกแต่งรายละเอียดของจุดเด่นภาพของภาพนะคะ ให้สวยงามและคมชัดค่ะ ขั้นตอนที่สี่ใช้สีชอล์กน้ำมันระบายสีพื้นหลังให้เรียบเนียนและเต็มพื้นที่ ขั้นตอนที่ห้าใช้สีชอล์กน้ำมันสีเข้ม เช่น สีดำ สีน้ำเงิน สีเขียว สีม่วง สีแดง ทับลงบนพื้นที่พื้นหลังให้เรียบเนียนและเต็มพื้นที่ทำขั้นตอนที่ห้าเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำความสะอาดและเช็ดมือให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ มาเตรียมอุปกรณ์การขูดสีเลยค่ะ หนึ่ง ที่ขูดสี สอง กระดาษรองมือนะคะ ขั้นตอนที่หกค่ะ เขียนหรือวาดลวดลายที่ร่างไว้บนกระดาษนะคะ ให้เกิดความสวยงาม โดยเราเขียนหรือวาดลงไปนั้น สีที่อยู่ข้างล่างของ สีที่เราทับไว้จะปรากฏขึ้นมา จากด้านล่างเกิดสีสันสวยงามค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดค่ะ คือภาพสำเร็จ เราก็ตั้งชื่อภาพเลยค่ะว่าภาพชื่ออะไรนะคะ เด็กๆ ได้ดูขั้นตอนและวิธีวิธีการทำแล้วเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาดู ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง อ่า ของงานที่สมบูรณ์แล้วนะ ว่าการขูดสีด้วยเทคนิคสีไม้และสีชอล์กน้ำมันเป็นยังไง อ่ะ ไปดูตัวอย่างกันจ้า ไป นักเรียนก็ได้ดูขั้นตอนแล้วก็ตัวอย่าง วิธีทำต่างๆไปแล้ว ดูตัวอย่างนักเรียนก็คงจะมีแนวคิดเออว่าเราจะออกแบบไปในทิศทางใดครูจีก็หวังว่านักเรียนจะสามารถไปออกแบบการขูดสีด้วยเทคนิคสีไม้และสีชอล์กน้ำมันได้อย่างสวยงามและถูกต้องตามหลักการนะคะ อ่ะและก็อย่าลืมนะคะ การทำงานทุกอย่าง อย่าลืมว่าเราจะต้องมีการจัดองค์ประกอบของภาพเพื่อให้ภาพนั้นเกิดความสมบูรณ์ให้มากที่สุด และเพื่อความสวยงามนะคะ อ่ะงั้นนักเรียนก็ ไปปฏิบัติงานกันได้เลยจ้า ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณครูจีด้วยนะคะ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย